สวัสดีครับ ใครที่เห็นคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เป็นรูปมือนะครับ แล้วก็จะมีการ์ตูนนะครับ เป็นรูปเราเองหรือรูปอะไรก็ได้เนาะที่เราอยากเอามาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเอานิ้วมาจิ้มแก้มนะครับ แล้วก็มีปฏิกิริยา อยากจะทำคลิปแบบนี้ทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้จะมาแชร์ prompt และก็แนะนำวิธีทำให้นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ Gemini ของเราเลยนะครับ จากนั้นไปเลือกเครื่องมือสร้างรูปภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเปลี่ยนจากรวดเร็วเป็นการคิดนะครับ และก็นะครับทำการอัปโหลดนะครับภาพอ้างอิงนะครับที่เราต้องการเอามาทำรูปแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพนะครับที่เราจะทำเป็นภาพอ้างอิงนะครับ ก็กด Open เข้ามาเลยนะครับ พอนำภาพเข้ามาเสร็จนะครับ ผมจะแชร์ prompt ไว้ใต้คลิปสอนนะครับ ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ให้ท่านมา Copy นะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ prompt ภาษาอังกฤษเลยนะครับ Ctrl C นะครับ ความหมายก็คือนะครับตัวละครจิบิขนาดเล็กนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นอัตราส่วน9ต่อ16 แนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็วาง prompt ลงไปนะครับ จากนั้นก็กดส่ง prompt ไปนะครับ ทีนี้เมื่อได้รูปภาพแล้วเนี่ยครับจะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบเมื่อสักครู่นี้ทำยังไง อันนี้ก็นะครับเราก็จะไปเว็บไซต์ฟรีชื่อว่า Grok นะครับ เราก็ไปที่เว็บ Grok นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกลับมาเปิดโหมด Imagine ตรงนี้นะครับ คลิกมาที่ Imagine นะครับ มารอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาทำการคัดลอกนะครับรูปนะครับ ตอนนี้น่าจะใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับกำลังคิดอยู่นะครับ ถ้าการคิดนี่มันก็จะนานขึ้นเนาะนะครับ เราก็รอให้มันสร้างภาพนะครับ ให้เรียบร้อย ทีนี้นะครับเวลานำภาพจาก Gemini นะครับ ไปใช้ใน Grok เนี่ยก็ทำได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือทำการดาวน์โหลดลงไปที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ หรือบางคนจะถามว่าทำในมือถือได้ไหมได้นะครับ ก็เข้าไปที่ Gemini ในมือถือ แล้วก็เอา prompt นี้ใส่เข้าไปนะครับ พอได้ภาพแล้วท่านก็ดาวน์โหลดนะครับ ภาพนี้เข้ามาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่จิ้มแก้มน่ารักเลยนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่กดดาวน์โหลดนะครับ สามารถนำภาพนี้นะครับ ไปทำแบบเมื่อสักครู่ได้ไหมได้เลยนะครับ ก็คือคลิกขวาที่รูปแบบนี้ก็ได้ จากนั้นเลือกคัดลอกรูปภาพนะครับ คัดลอกรูปภาพ มาที่ Imagine ของ Grok นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ Ctrl V ลงไปนะครับ ถ้าเรานะครับไม่ได้ตั้งค่าไว้ว่า กดปุ่มค่อยบันทึกวิดีโอมันก็จะทำเลยนะครับ มันจะสร้างวิดีโอให้เลย แต่ถ้าใครไปหยุดมันไว้ก่อนนะครับ เราก็จะต้องไป make วิดีโอด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ผมจะลองแบบไม่ต้องสั่ง prompt อะไรเลยนะครับ ก็สั่ง make เลยนะครับ ดูซิว่ามันจะได้มายังไงนะครับ ในการสร้างเป็นวิดีโอของ Grok เนี่ยนะครับ มันก็จะสังเกตจากภาพนะครับ ว่าภาพนี้กำลังสื่ออะไร แม้เราไม่ใส่ prompt นะครับ มันก็จะทำคลิปออกมานะครับ ให้มันเกี่ยวข้องกับ ภาพที่เราสื่อออกไปให้มากที่สุด แต่ถ้าเราต้องการอยากให้มันเป็นดังที่เราต้องการเนี่ย เราสามารถพิมพ์ prompt ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่ง make video ก็ได้ นี่มาแล้วนะครับ
Me! I'm not your toy!
นะเห็นไหม
Watch it next time.
นี่เกี่ยวกาดนี่นะครับ
Hey, don't poke me! I'm not your toy! Watch it next time.
<laughs> นะครับ ทีนี้ ถ้าเราเอา แบบ
Don't poke me!
โกรธ บ้างนะครับ
I'm not your toy!
สมมติว่าตัว นี้ชอบเอาไว้ก่อนนะครับชอบเอาไว้ก่อน
Watch it next time. Hey, don't poke me!
ทีนี้เราต้องการแบบอารมณ์ดีบ้าง นี่เราก็บอกแค่ว่านะครับ เอานิ้ว นะครับ เอานิ้ว ภาษาไทยได้นะครับ จิ้ม ที่แก้ม เบาๆนะครับ นี่เอานิ้วจิ้มที่แก้มเบาๆนะครับ ตัวละคร บอกว่าตัวละคร ไอตัวละคนตัวละคร ตัวละครยิ้ม นะครับ มีความสุข หรือจะบอกให้มันลุกขึ้นมาเต้นก็ได้นะครับ ลุก ขึ้น มา เต้นอย่างเงี้ยนะครับเราเรียกว่าแล้วแต่เราจะพร้อมนะครับ อยากได้คลิปแบบไหนจากโกรธอยู่นะครับ หลังจากจิ้มแก้มก็อารมณ์ดีแล้วให้ลุกขึ้นมาเต้น เราก็ส่งพร้อมไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ภาพเดียวนี้เราจะทำได้หลาย ๆ อารมณ์หลาย ๆ ปฏิกิริยานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นคลิป จากนั้นนำแต่ละคลิปนะครับ ไปตัดต่อให้มันเป็นความยาวขึ้นนะครับ เราก็จะทำให้คลิปของเรานี้น่าสนใจนะครับ มีหลากหลายอารมณ์ในคลิปเดียวนะครับ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ สั่งให้จิ้มแล้วก็ร้องไห้ก็ได้นะ <laughs> นะครับ นี่นะครับ ดีลุกขึ้นเต้นเลยเห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ นะครับเราก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด สั่งให้เศร้า สั่งให้ร้องไห้สั่งอะไรให้ก็ได้เห็นไหม นะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับทำคลิปแนวน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ไปลองทำดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ